ลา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 เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ยฟิง เกมกระจกเอ๊ะมันอยู่ไหนวะบินไปหาแม่ ใกล้ถึงเวลาแล้วสินะ น่าสนใจจริงๆ เกิดเฮเรอะไรขึ้นวะอะ ไปดูบักหินหน่อยสิเจ็บจังเลยหนีดีกว่า หายตัว ไอหินก็หนี กูหนีด้วยดีกว่า หายตัว โอ้ยง่ายกับปอกกล้วย กระบวนการซ่อมเสร็จสิ้น ถึงเวลาที่ฉันจะไปละ ไปละ เฮ้ย สักวันหนึ่งฉันจะกลับมา ต้องให้เป็นแบบนี้สิ ถึงมันจะสนุก มาเลยเด้อ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ไปดีกว่า